สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวท่อเดิมผ่านะครับ จากร้านฟูจิเทอร์โบเกษตรนวมินทร์นะครับ นี่ครับ จะผ่าบายพาสขยายรูออกมาแบบนี้นะครับ ใครที่ชอบท่อเดิมแต่ไม่ดังมากนะครับ เหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไร แต่สีครอบท่อตรงนี้ถอดมาทำเองนะครับ ง่ายครับ เบื่อก็เปลี่ยนสี เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ฟังดูนะครับเสียงจะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เครื่องมันเย็นมันเลยเหมือนดัง แต่เบิ้ลไม่ได้นะครับ พอดีอยู่ในตึกเดี๋ยวเขาดาว เดี๋ยวจะลองไปขี่ให้ฟังดูนะครับ โอเคครับ เสียงก็จะประมาณนี้ครับ ไม่ลั่นมาก ทุ้มๆ นุ่มๆ นะครับ แต่เวลาลากรอบสูง ต่อเกียร์เสียงก็จะดังเหมือนกัน คือเป็นเรื่องปกตินะครับ ของท่อผ่า ครับ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ให้นะครับ ฟูจิเทอร์โบ